พาไปดูพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ค่ายเสนาณรงค์จัดพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมส่งเสริมการสร้างแรงบันดาลใจสานฝันจากพลทหารสู่ทหารอาชีพ ที่ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลตรีปกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ของหน่วยฝึกในค่ายเสนาณรงค์ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประกอบด้วยหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่ห้า รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยแปด นาย
โดยหน่วยได้เริ่มทำการฝึกในขั้นต้นตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จึงได้จัดให้มีพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ และต้อนรับทหารใหม่ เริ่มการฝึกอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ทหารใหม่ได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่มีความเสียสละในการรับใช้ชาติ รู้สึกอบอุ่นใจในครอบครัวทหาร และคลายความวิตกกังวลในการเข้ามาเป็นทหารใหม่ ซึ่งเป็นน้องใหม่ในรั้วของค่ายเสนาณรงค์ โดยมีพันเอกทวีพร คณะทอง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ห้า ผู้บังคับกองกองพันมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง และกำลังพลเข้าร่วมในพิธี
ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง กล่าวว่าขอให้ทุกนายตั้งใจรับการฝึกและปฏิบัติตามคำสั่งคำแนะนำของผู้ฝึกโดยเคร่งครัด พร้อมขอฝากให้ผู้ฝึกครูฝึกและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกนายได้เสียสละทุ่มเทความรู้ความสามารถพลังกายพลังใจและพลังสติปัญญาในการถ่ายทอดวิชาความรู้และชีวิตความเป็นทหารให้กับน้องๆทหารใหม่อย่างเต็มที่และเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาความเอื้ออาทรอย่างจริงใจหากมีปัญหาขัดข้องประการใดหรือต้องการให้สนับสนุนในเรื่องใดเพิ่มเติมก็ขอให้รายงานต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบตามลำดับชั้นค่ะ